สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้เปิ้ลได้มีโอกาสมาประกาศขายบ้าน หลังนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเกี่ยวกับพูลวิลล่าทั้งหมดเลยนะคะ ภายนอกตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นถนนกว้าง เจ็ด เมตรเลยนะคะ ถนนเส้นนี้ออกไปนี่ก็จะเป็นพูลวิลล่าซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นหมู่บ้านสมาคมพูลวิลล่าเลยนะคะ บ้านนี้สร้างมา ห้า ปีนิดๆนะคะ ประเมินที่ราคา สี่ ล้านบาทนะ แต่ขายในราคาเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ขายถูกมาก ขายเพราะว่าเขาพอที่จะได้กำไรจากการปล่อยพูลวิลล่ามาบ้างแล้วนะคะ ปล่อยเช่ารายวันอะ ก็เลยอ่ะประกาศขายนะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดอยากที่จะเปลี่ยนมือ อยากที่จะมาซื้อนะคะ จะทดลองอยากที่จะมีรายได้เป็นแบบรายวันนะคะ ก็ลองมาดูนะ มาซื้อได้นะคะ ก็จะมีกลุ่มที่จะให้เข้าไปหาลูกค้านะคะ หรือว่าฝากในหน้าเอเจนซี่ต่างๆนะคะ ให้เขาช่วยประกาศหาลูกค้ามาให้เช่านะคะ เดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่กับราคานะคะ จริงๆแล้วปล่อยราคา สองพันเก้าร้อย สิบ คนนี่ก็โอเค และเดือนหนึ่งก็ได้หลาย หลายวันแล้วนะคะ ถ้าราคานี้นะ แล้วก็ไปหาดนะคะ จากที่ว่ามีพี่คนหนึ่งเขาโทรมาหาเปิ้ลว่าไปหาดกี่กิโล ไปหาดชะอำนี่ หกจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ไม่ไกลนะ พอดีเป็นคำถามที่พี่เขาถามเปิ้ลมา มันยังค้างคาใจเปิ้ลอยู่นะคะ เพราะว่าเปิ้ลตอบพี่ไป สิบ กิโล จริงๆ พอวางสายแล้วเปิ้ลไปวัดทางอากาศอ่ะ หกจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ต้องขออภัยด้วย มันจะทำให้เปิ้ลเสียโอกาสในการขายด้วยก็เลยมาประกาศใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับตัวบ้านสร้างมา ห้า ปีนิดๆ บ้านเลขที่ สามสิบทับห้าสิบ นะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร เนื้อที่ของที่ดิน แปดสิบห้า ตารางวานะคะ จากเดิมที่เปิ้ลประกาศคลิปที่แล้ว แปดสิบเก้า วา ขออภัยค่ะ เปิ้ลก็สับสนนะคะ สับสนกับตัวเลข ขออภัยนะคะ ภายในตัวบ้านมี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ
สวัสดีครับ พบกับที่ดินชะอำหัวหินอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามาดูบ้าน แปดสิบห้า ตารางวา ในราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็หลังนี้มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องโถง แล้วก็ห้องครัวนะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับ ของในบ้านก็คือให้หมดเลยนะครับ ให้หมดทุกอย่างเลยครับ ไปชมกันได้เลยครับ
พื้นที่
ตรงนี้ก็เข้ามา เข้ามาก็จะเป็น ห้องรับแขกนะครับตรงนี้ พื้นที่ใช้สอยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ บริเวณภายในตัวบ้านนะครับนี่คือห้องแรกนะครับที่ บ้านหลังนี้เป็นสีส้มนะครับ ห้องนี้ ห้องนี้จะ มีแอร์ให้แล้วก็มีทีวีให้หนึ่งตัว แล้วก็เตียงนอน ทีวีนะครับ กี่นิ้วไม่รู้ครับ แล้วก็ห้องถัดไปก็อยู่ทางด้านนี้นะครับ เชิญครับ ห้องนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็แอร์หนึ่งตัว ทีวีหนึ่งเครื่อง แล้วก็เตียงนอน โซฟาด้วยครับ ส่วนทางด้านนี้ ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ
โอเค
แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่หน่อยนะครับ นอนได้สองสองเตียง แล้วก็มีแอร์ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ มีห้องน้ำในตัว ห้องนี้ห้องน้ำในตัวนะครับ มีทีวีให้หนึ่งเครื่องนะครับ
อืม
แล้วก็แอร์หนึ่งตัว ไปไปดูห้องครัวกันนะครับ ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ในครัวก็จะมีเครื่องดูดฟันนะครับ แล้วก็เตาแก๊ส เครื่องเตาอบแล้วก็กระติกน้ำร้อน ตู้เย็น หม้อหุงข้าว แล้วก็เครื่องครัวครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นประตูออกทาง ข้างบ้านครับ ออกไปโต๊ะพูลนะครับ มีถัง ถังเก็บน้ำไว้ให้สองถังนะครับ สองพัน ลิตร สองถังก็เป็น สี่พัน ครับ ส่วนกำแพงนี้ก็คือหลังบ้านนะครับ มีมองไปก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็วิว
อืม
หมู่บ้านนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของหน้าบ้านนะครับ มีสระว่ายน้ำแล้วก็สไลเดอร์นะครับ ไปดูกัน สระว่ายน้ำกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตรนะครับตรงข้ามก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็มีสวนน้ำนะครับ ก็ไปนั่งกินได้ครับ เด็กๆก็มาเล่นน้ำฟรีได้นะครับ
อืม
ครับ ห้องนี้นะครับ เข้าทางนู้นก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าข้างนอกก็ได้นะครับ ห้องนี้นะครับก็จะมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับนี่ เตียงนอนสองชั้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้ ก็ใครสนใจก็ มาดูได้นะครับราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับราคานี้ถูกกว่าเพื่อนนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็ใครสนใจโทรเข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ